หมานบ่ครับมื้อนี้
ใครได้
ครับ ขอบคุณหลายๆ เอา ใจแน่นฟาร์มเพิ่นมาเติมพลังให้ครับ ข้าวจี่ฮ้อนๆ ครับพี่น้อง ขายงัวให้เวียด
จับงัวตัวนึง มันให้ 500
ฮะ นี่บ่
เออ หมอให้ 500
ซื้อเท่าใดล่ะตัวนี้
ซื้อ 20 หนึ่ง
ขาย 20 500
หมอให้ 500
ครับ เอาดีอยู่ดอกครับ ได้ค่าน้ำมันแล้ว
คันบ่ให้ฮะ คันบ่ให้เขา บัดนั้นเฮามีมาเขาก็บ่อยากนั่นนำเฮา
ค้าขายเนาะ มีธุรกิจ
เขาว่าเฮาบ่แบ่งเขา
ครับ ครับ ครับ
จริงเฮาก็อยากเอาไว้ไปขายของเฮาอยู่
ครับ เทื่อเพิ่นเทื่อโตวันเถาะ
แม่น
ครับ ลางเทื่อเฮาก็ได้อาศัยเขา
แม่น คันเฮาได้ของเขามาจั่งซี้ เขาก็สิบ่อยากซื้อนำเฮา
ครับ
ยามเฮาได้ของจับได้อยู่นำตลาดสิ เฮาก็ต้องแบ่งเขา คันเขาเห็นน่ะ
ครับ
คันเฮาว่าบ่ให้ บ่ให้ สมมุติแล้วซ่านบ่ซื้อให้อีกดอก
ครับ เครียด <laughs> มันเครียด
กับคนเฮาเนาะ คนเนาะ
ครับ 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 ขอบคุณหลายๆ ครับผม ส่งหมานครับ 20 กับ 500 ว่าซั่น แล้วเวียดตัวนี้ ครับ 20,000 กับ 500 พี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ อ้วน สูงสิ 140 อยู่พี่น้อง ใส่อ้วนๆ ครับ
อยากได้ 9,000 ให้เท่าไหร่
เท่าไหร่ขาย
8,000 เต็มๆ นี่ ซื้อ 7,500 แล้วเอาก็เลย 500 ดิไป
ครับ
ได้เนี่ย
ให้ได้เนี่ย
7,500 เอา 300 เออ ไม่เอา
มีกำไรมันหุ้นครับ เอาขอ 300 เฮ็ดใบมาให้พร้อม ขอ 300 7,800
ขอ 300 7,800
ใบมาให้ 7,800 ครับ
7,500 7,500 เด้อ
7,700 ครับ จบ
7,700 7,600
600 600 ไปแล้ว 700 ได้ 200 ก็ได้ซื้อกินแน่
ใบนี้ครับ เฮ็ดใบ
พากัน <laughs> ร้อยหนึ่ง
เอาเงินจับ เงินจับนะ โอเค เท่าไหร่นี่ 600 บ่
600 กับ 600 โอ้ย
7,600
จะมาถือคัก ซื้อนี่ 4,000 โอ้ย ดีใจ มายังหลบอยู่
ซื้อมาหลายปานใดก่อน ซื้อมา 4,000 โอ้ 7,600 ครับพี่น้อง เบิ่งงัวผู้น้อย 7,600 โอ้ สูงที่ 120 กว่าอยู่พี่น้องนะ 125 ประมาณนี้ล่ะ มันมาถืกกับพี่น้อง ว่าผู้น้อยไหม อันนี้แม่นางน้อยครับ ได้ยินเพิ่นว่า 9,500 ครับ ผมสิขาย แม่นางตัวนี้สูงสิ 125 อยู่พี่น้อง รอดหมื่น อันนี้ก็ได้
5,500
เออ
เอาว่ากลับขึ้นมา บ่ต้องเอาไป
5,000 ซื้ออยู่แม่นบ่
แม่น
<laughs> ผู้น้อยนางน้อย เพิ่นเป็นแต่ซื้อเขาเก็บเขาเลี้ยงให้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
หมานแล้วบ่ให้เน้นมื้อนี้
เบิดแล้วครับ
งัวเนื้อหรืองัวเลี้ยง
งัวเนื้อนะครับ
งัวเนื้อ
บ่มีงัวเลี้ยง
ขายให้ไทยหรือให้เวียด
ขายให้ไทยแหละครับ
ขายให้คนไทยเนาะ ครับ
อยู่บ้านมันมีงัวตัวอ้วนบ่
บ่มีครับ เบิดคู่ตัว กำลังไปซื้อถ้าเอา
เออ โอ้ เวียดถามหางัวอ้วน งัวอ้วนมันเริ่มเบิดบ่ มันเริ่มเบิด
มันบ่มีแล้วครับ เหมือนบ่มีงัวอ้วนเด้
ครับ
เป็นงัวจ่อย
ครับ อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับเน็ต
ครับผม
ครับผม สอบถามสถานการณ์ราคางัว เรื่องการซื้อขายงัวครับ ห้อยเน็ต โอ้ เปลี่ยนสีผมเลยเว้ย นัดนี่ <laughs> หลายปานใดละห้อยตัวนี้ งัวหลายบ่มื้อนี้ หลายอยู่ โอ้ ตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะ อันเขาๆ อยู่ข้างในพุ้น ตัวแม่ ตัวแม่ 120 20 กว่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ เจ็ดตัวแล้ว ยังเกาะ เป็นแต่เต็มรถบ่มื้อนี้ คิดว่าเต็มเนาะ อยู่ประมาณ 20 กว่าคันนี่ หกล้อ เจ้าเดียวกันบ่คันนี่ หรือคนละเจ้า คนละเจ้า โอ้ อันนี้ น่าจะ 30,000 บวกลบครับ ตัวนี้ โอ้ รอยใหญ่ๆ เริ่มกลับมาซื้อขายดีอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วตัวนี้ ตัวนี้ก็สิประมาณหมื่นจักหน่อยนี่แหละพี่น้องนี่ โอ้ ผู้ครับ ในห้างจากขอนแก่นครับเจ้านี่ ขอนแก่นร้อยเอ็ดพี่น้อง เอา งัวเนื้อขายดีครับ คือเก่าพี่น้อง งัวผู้งัวเนื้อใส่ 20,000 30,000 ก็มีการซื้อขายกันหลายเติบอยู่พี่น้อง มื้อนี้ซื้อขายดีอยู่
เลี้ยงไว้เนี่ยครับผม 12,500 หนึ่ง
12,500
ครับผม
สูงสี่เกือบ 130 อยู่พี่น้อง ตัวนี้ เครื่องดำ
ถือครับพี่น้อง
ครับ อ่ะ ติดด่างจักหน่อย เท่าใดก็ 12,500 มองเอาบ่หรือต่อได้อยู่
ต่อได้ไหม
ได้จักหน่อยอยู่เนาะ
ต่อเป็นร้อยนะครับ
ผู้งบบ่หลายพี่น้อง
อันนี้แม่กับลูกครับพี่น้อง ลูกตัวที่สองครับ
ฮะ ใส่แม่ใส่ลูก
เป็นแม่เป็นนี่ลูก
โอ้ อันนั้นตัวผู้เนาะ ผมนึกว่ามันอันแม่เพิ่นตัวนั้น อันนี้ลูกตัวผู้
ตัวผู้ครับ ก็ได้เดือนกว่าครับพี่น้อง
แม่ลูก ลูกตัวผู้ ลูกสิประมาณลูกที่สามบ่
ที่สองครับ
ที่สองบ่
ตัวนี้ครับ
คือเขาดอแท้
เขาดอ มีบ่สองบักครับพี่น้อง
ครับ สองข้อสองบัก
ครับ
ลูกตัวผู้ ลูกได้เดือนหนึ่งว่าติ
ครับ ได้เดือนหนึ่งครับ
ครับ นี่พี่น้อง พอติดด่างลูกตัวผู้เพิ่น แม่ก็สิสูงอยู่ประมาณ 137 38 นี่แหละพี่น้องตัวนี้ ครับ
เปิดไว้ 23 นี่ครับพี่น้อง
โอ้ ราคาฮ้อง 23 23,000
แม่นครับ ยังต่อรองได้อยู่ครับผม
คุยกันได้อีกอยู่เนาะ
ครับผม
เอาเบอร์โทรนะครับผม
088 ครับ
088
534
534
0046 ครับ
หอยทม สว่างแดนดิน
ผม
เอาขอบคุณหลายๆ ครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
หมานบ่ครับมื้อนี้
ยังบ่ทันได้ขายจักตัว
ยังบ่ทันได้ขายอยู่ ไทบ้านเขามาดีบ่มื้อนี้
บ่ครับ มีแต่พ่อค้าซื้อกันครับ
เงียบ
พี่น้องทางบ้านก็อย่าขายแพงเลยเด้อครับ งัวมันถืกแฮงช่วงนี้ครับผม
ครับ
คันบ่จำเป็นก็อย่าบ่ต้องขายออกมาครับพี่น้อง
ถืกลงอีกแล้ว
ถืกลงอีกครับ
ครับ
ก็เบิ่งแน่ครับ งัวตัวราคาผมเอิ้น 22 23 มื้อนี้แม่กับลูกนะครับผม
ครับ
ก็เบิ่งเอา บัดนี้เขาเจ้าให้ผม 18 แม่กับลูกนี่มื้อนี้
ห้อยกับห้อยให้กันนี่รอดซาว
แม่นครับ 17,000 18,000
ครับ
ส่ำนั้นครับ บ่เกินนั้น
ครับ
พี่น้องก็จะขายแพงหลายเด้อ ทางบ้านมันขายบ่ได้อีหลีเด้
เอามาแล้วก็
มีแต่ผู้อยากขายครับผม บ่มีผู้อยากเลี้ยง จักมันเป็นจังได
เข้านาปลาแล้วนี่ว่ามัน
ที่อยากเลี้ยงงัว
ว่ามันนั่นมีหม่อง ว่ามันมีหม่องเลี้ยง ว่ามันสิเก็บไว้ บ่แม่น
กว้างขวางก็ว่าสิมีหม่องเลี้ยงหม่องล่ามก็สิโอเคอยู่นี่
แฮงสิเทออก แฮงสิยกคอก
คือมันยากแฮงบ่พี่น้อง หรือจังไดทางบ้านครับผม หรือบ่อยากจำเป็นเงินทองของเขานี่บ่ อยากใช้เงินใช้คำนี่บ่
ผมก็แปลกใจอยู่เด้ แต่เก่านี่
คือหนี้สินเฮาไล่บ่หรือแนวใดพี่น้อง
ครับ
อีหลี มีแต่ผู้อยากขายไปโทรบอกแม่ครับผม ครับ แต่ว่าก็ดีอยู่หรอกครับ เพิ่นโทรบอกก็ได้ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่โทรบอกครับผมเนาะ
เป็นไปได้ก็จึงไว้ซะก่อนแน่ว่าติ งัวออกหลายๆ มันถืก
เลี้ยงไว้เยอะจักหน่อยอยู่เด้ ให้มัน ครับ ถ้าอย่าให้เฮาขาดทุนหลายๆ นะครับผม ซื้อเพียงแค่ก็มาขายขาดทุนจังซี่ล่ะครับ
ครับ
เลี้ยงบักเถิกนี่ผมซื้อมา 24 ผมก็มาขาย 20,000 ขาดทุน 4,000 นะครับพี่น้อง
ครับ เท่าไหร่ก่อนนั่น
ขาย ผู้นั้น 20,000 ครับ
20,000
แม่น
ซื้อมา 24,000
แม่น
แหม ขาดละ
ขาด 4,000
ครับ
จักสิไปหาใช้เงิน 4,000 บาทพี่น้อง หายากอยู่เด้
จักเท่าไหร่นัด ตัวสิเอาคืนได้
ครับ
เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ หอยทม
หาเงินร้อยครับผม
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ หอยทมเพิ่นวิเคราะห์สถานการณ์งัวควายช่วงนี้ครับพี่น้อง ไซส์มินิ ราคามินิครับบัดนี้
ครับ
งัว 3,700 ว่าตินี่
3,700 ครับ ซื้อเพิ่น 3,700
ควายตัวละ
ขายเพิ่นตัว 2,200
2,200 ครับพี่น้อง ส่งพร้อม
ครับ นี่ใกล้รถเพิ่นอยู่นี่ครับ
โอ้ เอาไปส่งอยู่
ขึ้นรถใกล้ๆ
ขึ้นรถใกล้ๆ นี่ เอาหมานๆ
ครับผม
โชคหมานครับผม ไซส์มินิ ราคามินิครับ
ครับ เพิ่นให้ 7,000
ถ้ามันโคมเฮา
เป็นโคมฮ้องไว้ 20,000
ลูกตัวผู้แม่โบด ลูกแดง
ตัวที่ฮอดปีใหม่
<laughs> ฮ้อง 20,000 ครับ โคมนี่ โคมลูกตัวผู้ ทรงลูกดีครับแม่นี่ โบดๆ นี่ เขาว่างัวโบดทรงลูกดีครับ แม่นอีหลีล่ะพี่น้อง <laughs> โอ้โห เป็นมวย <laughs> เป็นมวยพร้อม หลานน้อย <laughs> ตีปั๊บเลยนะ 20,000 ราคาฮ้องพี่น้อง อุ้ย แม่นนมแม่พี่น้องเอ้ย
ครับ ถืกคักงัว
ต่อได้บ่ครับนี่ โคมนี่
ต่อได้ครับ
20,000 เนาะ
ฮ้องไว้ ต่อได้ 20,000 ขายก็สิ 19 ต่อก็สิลดอีก
<laughs> ถ้าบ่ต่อขายเลย
บ่ต่อ
ถ้าบ่ต่อขายโลด
แม่น บ่ต่อขายโลด 20,000 นี่เลี้ยงเบียร์เป็นลัง
ครับ มีเบอร์โทรบ่ห้อย
มีครับ
เบอร์ ฝากไว้นะ 087
222
222
8315
8315
พ่ออึ่งหนองหานเด้อ
ครับผม มีโคมเดียวบ่ครับ
ผม
มีโคมเดียวบ่
แม่นหลายตัวอยู่ เป็นตาออกอยู่บ่
นางน้อย เอ้า นางน้อยก็
8,500
นี่ ราคาฮ้องเนาะครับเนาะ 8,500
8,500 ฮ้อง
ครับ คันบ่ต่อขายเลย 8,500 เลย
ครับ
แต่ต่อก็คุยกันเบิ่ง ตัวนี้สูงสิประมาณ 115 นี่แหละพี่น้อง นางน้อย 8,500 ครับ เอาผู้งบบ่หลายครับ มาจัดไปพี่น้อง ตัวนี้ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ เอา ครับผม อยู่ทางพุ่นก็มีอยู่บ่
แม่น
อันแม่ลูกบ่หรือจังใด
นี่ครับ นอนอยู่
นอนอยู่นี่ แม่แยกลูก
แม่แยกลูก
เท่าใดล่ะครับตัวนี้
17,500
17,500 ท้องว่างบ่
ครับ ท้องว่าง เป็นงัวเนี่ย
งัวเนื้อเนาะ เอาอ้วนๆ ครับ ไส้อ้วนๆ ไส้เวียดมักตัวนี้
ครับ
ครับ เอาเป็นงัวเนื้องัวเลี้ยงเนาะครับเนาะ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ครับผม ครับผม
พ่ออึ่งหนองหานครับพี่น้อง อันเนี้ย หมานแล้วบ่ครับมื้อนี้ ฮะ
บ่หมานหัวหน้า
บ่หมาน บ่ทันได้ขาย แม่ลูกนี่บ่ หลายปานใดล่ะครับแม่ลูก 24,000 ลูกตัวผู้ โอ้ ทรงลูกหนาตึบแต่แดงๆ นี่ ครับ ลูกแดง สูงสิประมาณ 127 28 อยู่ ผู้น้อยนี่พี่น้อง
แม่ซ้ำพ่อใหญ่เนี่ยแหละแม่มัน
แม่ก็สิประมาณ 140 อยู่ดอกพี่น้อง 20,000 เท่าใดก็คนวางกัน 24,000 บ่ 24,000 ต่อได้บ่
ต่อได้อยู่ครับ
ต่อได้เบิดมื้อเบิดคืน
ครับ
แม่ฮ้างนางหม้ายแฮ่งสนุกต่อ
ทั้งให้ง่าย
แฮ่งให้ง่าย <laughs> ว่าใหญ่เนี่ยครับพี่น้อง เอาห้อยไม้ได้หยังมาบ่ครับ
พวกอยู่ พวกแม่ลูก
นี่บ่ แม่ลูกบ่ ข้างหน้านี่บ่ โอ้ ลูกเขาสิซ้ำแม่ล่ะ ผมนี่พี่น้อง ลูกตัวแม่ แม่ท้องว่างเรื่องใดห้อยไม้
แม่มัน
<laughs>
ผสมเทียมเลยก็เป็นผสมพริกแดงเลย
โอ้ ได้โดนมาได้ครับ สมไว้
เดือนสิงหา
แต่เดือนสิงหา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา ก็ประมาณ 3-4 เดือนครับ สมพริกแดง บ่ทันได้ตรวจเนาะครับเนาะ ครับ
แต่ว่ามี
คิดว่าคือปกติ มันเหลื่อมมันใสครับ ท้องสีโซนๆ ออก
ลูกก็เซานมเลยนะ
ครับ สูงประมาณ 135 นี่แหละแม่นี่ ลูกตัวเมีย เครื่องดำ แต่ลูกนี่สูงประมาณ 125 พี่น้อง เปิดเท่าไหร่ครับ ชุดสองอาจได้สาม
เปิด 27
27,000 เนาะ ทั้งนอกนี่ได้สองแม่แล้วพี่น้อง แม่ที่สามไปรุ่นเอา ทั้งนี้แม่นบ่ครับ
แม่น
ทั้งหลังนี่แม่นบ่ใหญ่ๆ นี่ แม่น อันนี้บ่แม่นเนาะ
กับแม่ลูกพุ่น
อันนี้แม่นางเท่าไหร่ครับตัวนี้ เปิด
เปิดไว้ 12,500
12,500 สูงดีเด้อพี่น้องตัวนี้ ความสูงสิ 137 38 อยู่พี่น้องตัวนี้ 12,500 ครับ เอ้า แม่นางตัวนี้ก็แม่นบ่ เท่าไหร่ครับแม่นางตัวนี้ ฮะ 12,000 สูงสิประมาณ 127 ครับพี่น้องตัวนี้ 12,000 เบิ่งท้ายกันนะ เครื่องดำ เอา เพราะว่ามันอยากแน่นจักหน่อยครับพี่น้องทั้งนี้ เอาทั้งคุณแม่ลูกบ่ อ่ะ ไปเบิ่งแม่ลูกครับที่นี่ แม่ลูก ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับนี่ เอาลูกตัวเมีย โอ้ แม่สูงครับ 140 บวกครับแม่
นี่ก็ม่านใหญ่แล้ว นี่ม่านใหญ่แล้ว แต่ว่าโค้มตัว
ในท้องคิดว่าน่าจะเป็นลูกที่สอง
ลูกที่สอง
ลูกที่สองเนาะครับ อันนี้ลูกแรกเพิ่นลูกตัวแม่ แดงๆ นี่ โค้มตัวมาได้โดนปานใดก็ห้อยไม้
4 เดือนครับ
4 เดือน เครื่องอม ประกันท้องให้บ่ ประกันเนาะ เอา ราคาประกันท้องครับ สองได้สาม เปิดอยู่เท่าไหร่ครับ โคมใหญ่
เปิดเบิ่ง เปิดไว้ 27 คือกัน
27,000 ราคาก็ถือว่าพอฟังอยู่พี่น้อง ทั้งนอกได้ลูกตัวแม่แล้ว ทั้งในไปรุ่นเอา เพิ่นประกันให้พร้อม ประกันตำหนิให้พร้อมเนาะ
ครับ
27,000 อ่ะ เบอร์โทรให้ไหม
081
081
055
055
9630
9630 ห้อยไม้บ้านดุง อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม อ่ะ ฝากห้อยไม้ครับ เป็นตาเลี้ยงครับพี่น้อง ชุดนี้ เพราะว่างัวยังสอใสอยู่พี่น้อง ลูกทั้งนั้นลูกแรกนะ ในท้องนี่ลูกสองครับพี่น้อง โอ้ แม่นางน้อยหนาๆ พี่น้อง หนาตึ๊บ สูงก็สิประมาณเมตร 10 นี่แหละพี่น้อง ตัวนี้
เพราะว่ามันหนังหนาดี
โอ้ หนาๆ ครับ นางน้อย เท่าใดก็ ราคาขาย
ราคาขายอยู่นี่ 8,500
8,500 ครับพี่น้อง
ส่งก็แพงกว่า
ถ้าส่งก็ใกล้ไกลก็จั่งว่ากันครับพี่น้อง เครื่องดำ คุยกับห้อยขี้อยู่กับนางน้อยตัวนั้น เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวขอรอ
เอามาหลายบ่มื้อนี้
ขายไปห้า
โอ้ย ห้าตัว งัวเลี้ยงหรืองัวเนื้อ
ทั้งเนื้อทั้งเลี้ยง
ครับ ญาติเสื้อกันละ
เหลือตัวหนึ่ง เบอร์โทร 085
085
643
643
5887
5887 ห้อยวนวาลิศ
ครับ ครับ
เอา โอเคครับผม
ขอบคุณหลาย
ครับ ครับ ไป ไป คุยธุรกิจกันต่อ ให้เพิ่นคุยกันครับ ให้เพิ่นคุยกัน อ๋อ บังคมใหญ่ๆ กันนะ ของห้อยเอกเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ อุ้ย สูงใหญ่
ครับผม
สูงเท่าใดห้อยเอก แม่นี่
160 บวกครับ
160 บวก เครื่องดำ สถานะเป็นจังไดครับแม่นี่
ท้องได้ 7 เดือนแล้วครับ
ท้อง 7 เดือน ประกันท้อง
ประกันท้องครับ
เพิ่นเป็นแม่ลูกบ่ หรือจั่งใด
แม่ลูกครับ แม่ลูกเพิ่นครับ
ลูกตัวแม่
ครับ ลูกตัวแม่
เอาไปเบิ่งลูกเพิ่น พี่น้องทางไกลเพิ่นมักนำ ลูกหยังห้อยเอกตัวนี้ ลูกตัวแม่
ลูก 68 ครับ
ลูก KF68 เนาะ เอกสารยังบ่
เอกสารบ่ยังครับ
เอกสารบ่ยังเนาะ
ครับผม
มาเฮ็ดหยังอยู่นี่ จะขึ้นรถบ่ นี่ ใส่เมาโกโก้ครับ สูงบ่แม่นสิได้ 130 อยู่บ่
ได้ครับ
อ่ะ เฉพาะลูกนี่ เครื่องดำ ไปหาแม่อีกละ หาล้อเล่นนำหมู่ครับ แข้งขาใหญ่ครับ หนาตึ๊บเลยพี่น้อง ท้าย นี่ลูกได้จักเดือนครับ ตัวนี้
10 เดือนแล้วครับ
ประมาณ 10 เดือน
ครับ เพราะว่าแม่เพิ่นก็ท้องได้ 7 เดือนแล้ว
แม่ท้อง 7 เดือน
ครับ
ท้องหยังก่อนเหรอ
ท้อง 31 ครับ
KF31
ครับผม
เอ้า ทางนอก 68 ทางใน 31 ราคาประกันม่านสองได้สาม เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไป 55,000 ครับ
55,000
ครับผม
ราคาจะแม่นพอฟังเด้อพี่น้อง 55,000
สาวน้อยครับ
อ่ะ นางน้อยครับ เครื่องดำๆ นี่
ครับผม
สูงเท่าไหร่ห้อยเอกวัดละบ่
130 กว่าอยู่ครับ
130
135 ได้อยู่
35 อาจจะมีบวกจังหน่อยเนาะ
ครับผม
ครับ เท่าไหร่ครับนางน้อยแดงๆ
เปิดไว้ 17 ครับ
17,000 ต่อรองได้เนาะ
ครับผม ต่อรองได้
หนังหนาดีครับตัวนี้
ครับ
อ่ะ มีสองชุดเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรครับผม
โทร 080
080
609
609
0793 ครับ
0793
ครับผม
ห้อยเอกสว่างแดนดิน
ครับ
อ๋อ ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ครับ
พ่อพวนไปทางใดคือบ่เห็นมื้อนี้
พ่อพวนเราไปศรีบุญเรืองครับ
โอ้ เดินสาย
ครับ
อ๋อ อ๋อ
เอางัวโค้งไปขายศรีบุญเรือง
ครับ ของไผเนาะครับ แม่ลูกคมนี่ ของพ่อใหญ่แผงบ่ เอาลูกตัวผู้ครับ รอๆ นี่ ลูกแรกหรือลูกสองเนาะพ่อแผง ลูกแรกเนาะ แม่สูงสิประมาณ 135 บวกครับ 35 ประมาณนี้แหละ เอ้า ประมาณ 135 ครับ เครื่องดำ งัวสอใสครับ งัวลูกแรกพี่น้อง แข้งโบดเข้มๆ เลยนี่ เปิดเท่าใดพ่อใหญ่แผง
เปิด 23
23,000 แม่ท้องว่างบ่ครับตอนนี้ เรื่องใด อ่ะ 23 ต่อได้นะครับเนาะ
ต่อได้
เบอร์โทรครับผม
084
084
154
154
0204
พ่อแผงสว่างแดนดินเนาะ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อแผง อ่ะ ฝากพี่น้องครับผม ลูกตัวผู้ครับ จำๆ ครับผมนี่ เท่าใดล่ะครับนี่ มัน
11 นี่เพิ่นเอา
เพิ่นได้ 11 กว่า 10,500 ไอ้
แม่มันนี่แม่
โอ้ แม่ 11 11,000
เพราะว่าพ่อ
ขอย้อน 300 เจ้า ขอสิจ้างคนชนนี่นะ บ่ขอย้อนเลยร้อยเดียว เอาฉันเถอะ
11,000 แล้วครับพี่น้อง
มา
แม่แยกลูกครับ นะ ลูกเพิ่น
เอาหัวหนาว
โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับผม หมานบ่ครับมื้อนี้ หมานอยู่บ่
สบาย สบาย อย่าไปเฮ็ด อย่าไปเฮ็ด
<laughs> อยากถ่ายคนหล่อออกโทรทัศน์นี่นะ มันมาเติมกำลังให้สบายใจฟาร์มครับ เอา โชคหมานครับ ห้อยพง นี่พี่น้อง ได้เครื่องดื่ม พอได้ม่อนคอ พอมีแฮงเว้าแฮงปากสู่พี่สู่น้องฟังครับ ตัวผู้นี่พ่อสนซื้อหลายปานใดเนาะนี่เนาะ 12,000 บ่ฮะยง 12,000
ได้ 12 ไก่แล้วมา เอา บ่แล้ว
ญาติกันแล้วบัดนี้
บ่ต้องต่อให้ก่อน เอาค่าแรงขั้นต่ำเนาะ 300 11 300
11 300 ครับ เอา
ซื้อรถหัวเหนียวไป
ต่อแล้ว
500 บ่ได้
ออก 300 ครับ ว่าแบบคราวเดียว
เขาบ่ขาย เราหลุด 11 เราบ่ขาย เราบ่ได้ซื้อนะ
มึงงัว 11 ครับพี่น้อง 11 11 300
เอาอยู่บ่ครับ เอาอยู่บ่
5 นาทีออก 300
เอาแล้ว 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 300 ให้
เอาอีกแล้ว ผมก็ค่าแรงขั้นต่ำคือกันเนี่ย เอา
เจ้าจะเอาขั้นต่ำ จะเอา 100 นึงไป เจ้าไปไวๆ หรือมา
นี่
200 200
เอา 200 มา ขอซื้อมา
300 300 ซ้ำกันก็เพิ่นละไป 300 ค่าแรงขั้นต่ำ
1,500 มา
เอา 300
1,500 เด้อ
300
1,500
บ่ หมู่บ่
เออ บ่
บ่ก็เป็น 11 500
เออ มันเป็น 11
โอ้ย ซื้อรถได้ ซื้อรถ 16
เป็น 600 เด้อ 300 เด้อ
11 600 ไหลมาอีก 300 โอ้ ซื้อขายกันอยู่สนามมันถืกคักพี่น้อง จาก 11,000 ต่อสองมือสามมือ ไหลมามือละ 300 ครับ มาสุดท้ายมาอยู่ 11,600 ครับนี่ ยังสิไหลไปต่อได้อีกได้อยู่นี่นี่พี่น้อง เพราะว่างัวมันได้มาถืกครับ สูง 137 38 อยู่พี่น้อง ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกครับ สุดยอดครับ ราคางัวทั้งถืกพี่น้อง อ่ะ ซื้อขายกันดีคือเก่าครับพี่น้อง งัวเนื้อเป็นหลักครับ มื้อนี้ก็ได้ งัวเลี้ยงก็มีเนี่ย ปะปาย ห้อยกับห้อย ซื้อสมปูสมปุ้ยครับ จักแยกจักหยังพี่น้อง <laughs> ซื้อขายกันเป็นเนื้ออย่างเดียวครับ สิเลี้ยงบ่เลี้ยง เจ้าเอามาสิเป็นงัวเลี้ยงงัวหยังกะ เขาเจ้าก็มาซื้อขายกันเป็นงัวเนื้อ ตีราคาเนื้ออย่างเดียวครับพี่น้อง เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม พบพ้อกันได้ครับพี่น้อง สนามโคกเจริญครับ เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ